โอเคครับผมสวัสดีหึ เสียงอะไรวะ โอเคครับผมกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมมากับ location ใหม่นะครับผมวันนี้มากับสถานที่ก็เรียกว่า ศพกลางมุ้งนะทุกคนนะ คนงงใช่ไหมศพกลางมุ้งเป็นไงผมก็งงเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ ผมจะมาเปิด โลงเขาเรียกว่าโกดังเก็บโลงนะฮะแต่เขาบอกว่าข้างในอ่ะมันเป็นศพกลางมุ้งผมก็งงกันว่าศพกลางมุ้งเป็นยังไงนะ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ location จาก พี่หนึ่งเกียร์แปดโกดนะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับแนะนำ location นะครับผม วันนี้โอ้โห บรรยากาศบอกเลยว่า น่ากลัวมากนะครับผม ตอนนี้เวลาห้าทุ่มนิดๆนะฮะจะเที่ยงคืนแล้ว ก็วันนี้ผมจะมาเปิด โกดังนี้นะครับผมแล้วก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคน เข้าไปดูนะว่าศพกลางมุ้งเป็นยังไงนะ โอเคครับพี่ๆนะเดี๋ยวเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมจะเปิดโกดังนะ อย่านะเว้ยอย่ามีอะไรโผล่มานะเว้ย เหมือนไม่มีเสียงอะไรตึ้งตั้งตึ้งตั้งอยู่ข้างในทุกคน ผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะผมมาถ่ายรายการนะครับผมขออนุญาตนะ โอ้โห นี่ครับทุกคน นี่นะครับผมที่เขาบอกว่าเป็นศพกลางมุ้งนะครับผมรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงนะก็คือ กางมุ้งให้ ศพนะครับ อืม โอเค อุ้ย ของจริงของแท้ อุ้ย ทุกคนครับ มีลูกเขาอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ สวัสดีครับทุกดวงวิญญาณ หนึ่งสอง สามสี่ หึ ห้า ไม่รู้ว่าโรงนู้นมีเปล่านะ เสียงอะไร เสียงอะไร โอเคนะพี่ โอ้โห วันนี้กูต้องมาอยู่ตรงนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ยทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอ ปิดนะครับเฮ้ย เสียงอะไรครับ เสียงใครขูดอะไรอยู่เลยอะ จะลองให้นี่นะฮะปิดมุ้งนะฮะ เฮ้ยไม่ได้ปิดมุ้งโอ้ยผมกลัวจนผมพูดไม่ถูกอะผมจะปิดประตู ปิดดีไหมเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ครับผีย่าผีปู่ผีย่านะครับผม ไม่ได้มาลบหลู่นะครับ โอเคทุกคนเก็บให้เขาก่อน ผมกำลังจะปิดประตูแต่มันมีไอ้นี่มันเลื่อนมาทุกคน แต่ไม่ใช่มัน เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างบนเลยอ่ะ ปิดแค่นี้ได้ไหมทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมบอกเลยว่า คลิปนี้ผมกลัวมากเลย ทุกดวงวิญญาณนะครับวันนี้ผมมาสำรวจนะครับ ไม่ได้มาเจตนาจะทำอะไรนะ บรรยากาศผมบอกเลยว่า ขนลุกมากนะครับ มีทั้งข้างล่างและข้างบน นะ เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวลง โอเคทุกคน ทุกคนครับวันนี้ผม จะจัดคลิปพิเศษให้ก็คือ จะลองจุดธูปนะฮะ ผมบอกเลยว่าผมกลัวนะฮะไม่ใช่ว่าผมไม่กลัวนะทุกคนนะ ขออนุญาตนะครับ ถ้ายังอยู่ก็ส่งเสียงหรือทำอะไรก็ได้นะ โอเคนะครับ ผีปู่ผีย่า ทุกๆวิญญาณที่อยู่ในห้องห้องนี้นะครับ วันนี้ผมมาถ่ายรายการนะครับ ผมไม่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ผมไม่ได้ลบหลู่แต่อย่างใดนะครับ วันนี้ผมมา หาเลี้ยงชีพนะครับ ผมเลี้ยงครอบครัวนะฮะ ถ้าท่านยังอยู่นะครับผมหรือ ท่าน ยังอยู่ที่นี่ ท่านก็ช่วยปรากฏร่างปรากฏกาย เสียง เฮ้ย ช่วยบอกมากดร่างปรากฏกายหรือทำ ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์อะไรกลัวไปหมดแล้ว ออกมาให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะครับสาธุ เฮ้ย พี่คิดเสียงอะไรทุกคน คุณลืมไฟฉายเลย ผมลองจุดธูปแล้วนะทุกคน ผมลองจุดธูปแล้ว โอเคนะครับวันนี้ ผม มาสำรวจให้พวกพี่ๆได้เห็นนะครับว่า คนเรานะฮะ เกิดมาก็ต้องนอนอยู่ในโลงนะทุกคน เกิดมาเราก็ต้อง นอนข้างบน นอนข้างบนเลยนอนบนโลง โอ้ย มีโลงศพนี่ด้วยเหรอทุกคน เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะทุกคน อุ้ยขนลุก ขนลุกเฮ้ย เฮ้ย มีโรงเย็นด้วย มีรถเข็นด้วยทุกคน นี่นะครับที่เขาบอกว่าศพกลางมุ้งก็คือ ศพที่นอนอยู่ในโรงแล้วเขาก็กางมุ้งให้ศพนะครับ ดวงจิตดวงวิญญาณ ท่านทั้งหลาย ถ้าอยู่แถวนี้นะครับช่วยส่งเสียง หรือฮึ เฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะทุกคน เสียงอะไรไม่รู้ นี่เราไปดูตรงนี้ นี่คือโรงเย็นใช่ไหมเนี่ย มีศพปะวะไม่มีแหละ โอ้ย มีนี่ด้วย ไม้เท้า เฮ้ย เหมือนมุ้งมันขยับปะวะ อย่านะเว้ย สวัสดีนะครับโหตรงนี้ก็มีรูปเขาด้วยทุกคน มีรูปเขาด้วย โห ออกมาปรากฏร่างปรากฏกายหน่อยครับ เฮ้ย ผมอยู่คนเดียวนะครับผมณตอนนี้นะครับทุกคน ผมอยู่ข้างในนี้คนเดียวนะครับ ปรากฏร่างปรากฏกายได้ไหม ส่งเสียง แสดงอะไรก็ได้นะครับ เฮ้ย ทุกคน อันนี้มีโลงที่ไม่ได้ใช้นะครับ มีโลงที่ไม่ใช้ สวัสดีครับ ทุกทุกท่าน โอ้ยโอ้ยยังอยู่ไหมครับ ตอนนี้ หึ ทุกคน เสียงอะไรวะ จิตเจโอ้ยไม่ได้ไม่อยากลองเลย จิตเจรู้นี้ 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 สัมภเวสีจุตินัง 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 ทุกทุกดวงวิญญาณนะครับผม ถ้ายังอยู่นะครับ กดล่ามากดกายได้ไหม วันนี้ผมอยากเห็นอยากเจอนะครับอยากสัมผัส ว่าพวกท่านมีอยู่จริงนะ โอเคคนเดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีเสียงเดิน มันมีเสียงเดิน ขนลุกซู่เลย ขนลุกซู่เลยตอนนี้ ขนลุกซู่เลย เฮ้ย โอ้ยขาสั่นแล้ว โอเคโอเค มึงอย่าขยับนะ มึงอย่าขยับนะไอ้รถเข็นเนี่ย ผมมาคนเดียวนะครับผม ขนลุกมากเลยทุกคนนี่ของจริงนะของจริงนะอุ้ยของจริงขออนุญาตนะครับ อืม บรรยากาศตอนนี้เงียบมากนะครับ ผมพยายามตั้งสติอยู่นะทุกคนนะ ผมกำลังตั้งสติอยู่นะครับ ทุกคน ได้ยินปะ ทุกคนได้ยินไหม ไอ้เหี้ยผมไม่กล้าเดินเข้าไปว่ะ ไอ้เหี้ยเสียงมันมาจาก เฮ้ยเสียงมันมาจากตรงนู้นนะ ขอดูตรงนี้ก่อนได้ไหม โอ้ย ทุกคนครับ ผมอยากลอง โอ้ยเฮ้ยเปิดไม่ได้อ่ะ ออกมานะครับออกมานะครับ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมขออนุญาตนะผมไม่ได้มารบกวนนะ นะผมไม่ได้มารบกวนแต่อย่างใดนะครับ โอเคทุกคน อยากเดินไปดูกันไหม เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูก็ได้นะ อุ้ยสายสิญจน์ด้วยอ่ะ อุ้ยขอโทษขอโทษที่ อุ้ยทุกคน ของจริงอะเนี่ย ทุกคนผมนี่ตอนนี้ตังเลยขนลุกมากเลย อุ้ย โอ้ย ขอโทษนะขอโทษนะ เฮ้ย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 เสียงใครอะ อืม เสียง ทุกคนผมเดินมาได้แค่นี้เอาทุกคน เอา แต่แต่แต่โรงนู้น ทำไมมัน น่ากลัว น่ากลัวทุกโรงเลยอะ โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับเอง ขออนุญาตออกก่อนนะ เฮ้ย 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 ทุกคนครับ โลงลั่น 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 เฮ้ย ผมบอกเลยว่า ของจริงนะทุกคนนะ ตอนที่ผมกำลังตั้งสติอยู่นะ ผมตั้งสติอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่า ขนลุกมากนะครับ ดวงวิญญาณ ทุกดวงวิญญาณนะครับ ผมไม่ได้มาลบหลู่นะ ผมแค่ มาถ่ายรายการ เพื่อ ให้คนดูได้รู้นะว่า โลกหลังความตายเป็นยังไงนะครับ ว่าคนเรานะฮะ ตายไปก็ต้อง นอนในโรงแคบๆอย่างนี้นะทุกคนนะ ไม่มีใคร ที่จะไม่ได้นอนโรงนี้นะทุกคน นะครับ โหพี่หนึ่งสุดมากเลยวันเนี้ย พี่ให้โลเลยผมมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยผมชนผมชน ผมชนทุกคน โอเคนะ ทุกดวงวิญญาณนะครับผมขออนุญาตลาทุกคนก่อนนะครับ ผมจะไม่รบกวนท่านแล้วนะ ผมจะไปแล้วนะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาน้ำเอาอะไรมาไหว้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะทุกคน โอ้ยพวงมาลัยน่ากลัวมากเลยอะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมขอดับธูปให้เขาก่อนนะ เดี๋ยวดับยังไงดีวะทุกคน ถ้าผมจิ้มอย่างนี้จะเป็นไรไหมอ่ะมันจะกลายเป็นการลบหลู่เขาไหมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ถ้าผม เฮ้ย โอเคทุกคนดับธูปก่อน ผมไม่ได้ลบหลู่นะนี่คือการดับธูปเอา ธูปธูปปักดินนะเอาเอาธูปปักปูนะทุกคน ผมไม่ได้ลบหลู่นะผมแค่ดับเทียนให้นะครับ ไปดีกว่าทุกคน โอ้ย ไอ้ห่าเอ้ยต้องมุดออกว่ะ โอเคนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะวันนี้บอกเลยว่าสุดมากนะฮะหลอนด้วย แล้วเสียงมันชัดมากเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่มีใครแล้วนะที่นี่ไม่มีใครแล้วนะ ก็คือว่าขออนุญาตหลวงพ่อแล้วก็อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลวงพ่อก็เปิดโกดังนี้ไว้ให้นะครับ เพื่อเอาไว้ถ่ายนะทุกคนนะก็ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะครับ ผมที่สนับสนุน location วัดให้นะหาวัดให้นะครับผมเหมือนมีเสียงเดินอยู่ข้างในอะทุกคนเหมือนมีเสียงเดินอยู่ข้างใน โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดี สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์นะครับ